อ้ายนี่เช็ดโตให้แล้ว นอนห่มผ้า
หนาว
<laughs> เอื้อย
บ่
เออ ลูกสาวไข่ทั้งสองคนเลยพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นนี่ไหวบ่
ไหวบ่ไหวเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งคันบ่ไหวก็ไปนำหมู่ซื่อๆแต่บ่ได้ขึ้นฮ้าน
ว่าจั่งใดตาแล่นคุบนำก็บ่ทัน
มันต้อง
ย่างออกมาแบบมันมันหนาวจนสั่นแรงข้างในน่ะกินก็บ่แซ่บเลย
กินเออ กินตีน้อยก็สะบั้น
แค่นี้เสียออกมาตอนนั้นดอกมันง่าย
ก็แม่เอาเสื้อให้ใส่มันถอดให้แม่คืนอยู่
มันหนาวแรงเสื้อก็เอาบ่อยู่หนูย่างออกมาน่ะกินก็บ่อิ่มกินน้อยหนึ่งก็ฮากออกเบิด
อืม เอายาให้กินแล้ว ทั้งสองอ้าย <laughs> อ้ายใหญ่กินสองเม็ดอ้ายน้อยกินเม็ดหนึ่ง
สาวย้านยา
อ้าวบอกให้นอน เอาอยู่บ่พัดลม
เออ
บ่เอาเด้แม่บ่เปิดไปเด้
เอาโลดแม่น่ะบ่เอาเด้
บ่แม่บ่เปิดไปทางพุ่นเด้
โอเคหนูหนาว
แต่อันนั้นมันเป่ามันเทิงมันเป่าอยู่
ส่ำนี้หนูก็หนาว
บ่อยากให้ถือพัดลมหลาย
เป็นใคร
นอน
มันมีไง
อ้าวกินนะเขาก่อน
สั่งข้าวต้มไอ้น้อยน้องหุ่นก็สั่งข้าวต้มมาให้
ก็สิสางหัวน่ะบ่ฮากใส่หัว
อืมก็
น้องแน่นว่า
เจ้าของ
อืม
อั่นสุกี้บ่ทันได้ย่อยอยู่ว่าซั่นถามว่าเอาข้าวบ่สิสั่ง
อ้าว
นี่คือสุกี้บ่ทันได้ย่อยโอ้เบิ่งเอากันตั่วอ้ายกับน้องอะ
พวกนี้
เอาไอ้ต้า
ฮะ
น้ำมันจนแห้งหมดแล้ว
เออนะกินเขา อ้าวนี่พวกนี้
ค่ะ กระเป๋ากระปุกยา กระเป๋ายาแบบ
มีอยู่สนิท
อืม
ไอ้ซื้อวิตามินมาให้หนูบ่
เอาคือกินกะเพราเจ
นี่อยู่ ฮะ
คือกินกะเพราเจ
กะเพราเจ ไปกินในสิตลอดมาก
ไอ้ต้าเดียว
ปกติก็กินแต่วันพระเด้กะเพราเจ มาสดร้อนๆไอ้โล่งดัง โอเค
ดูแลกันไป
อืม
มีส้วมลงเทิงห้องว่ามันเข้าได้อยู่บ่
ดูแลกันไป
เขาได้อยู่นะพี่เขานี่เลย
มีแต่เขาเลย
อืม
นี่หอดปลาแซลมอนดิ
อืม เอากินข้าวได้กินยา
ก็ต้องปรุงดอกนิดหน่อย
เด็กหน่อย เด็กหมา
เครื่องปรุงก็ต้องปรุง
<laughs> เอา
รู้เจ็บนะ
อิหยังบัดนี้
เอามาเลยดิ
เอาเอา
ไม่ไม่เห็นตาดูนะ
เอา เอาไปเลยนะพี่สายแล้ว
แกแค่รู้ ไม่ตาแกแค่รู้
เฮ้ยหมอต้องก่อน
เร็ว แกแค่นี่ละ
ไอ้ต้า เอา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 เป็นต้องเขียนด้วยนะเอา
อีหนัง
โอ้
เอา
ข้าเสียหลัก
เอาเอา
ข้างเขียวนี่
เอา
เลี้ยงดี
เอา เอา เอาเอา
เว้ย
นี่นี่นี่มันมันมา
เอา
มา
อี
เห็นดูไหนใจเห็นรูปดู
มาดิ
บอ
เอามาดิ
ดูดูเจ็บบอ เอาตัวนี้ไปสู้แทนกันละกัน
เอาล่ะ เซาไข้แล้วมีแรง
อืม
กวนกันแล้วบัดนี้
เอาตัวนี้ไปสู้แทนกันละกัน
อันนี้เศร้าไข่ของจริง
เออ
บอ
บอ เอาตัวนี้ไปแทนกันละกัน
พอแล้วไอ้เต้ยสิว่า ไอ้เต้ยนอนแล้ว
นี่ไม่ได้ตัวไอ้ตัวไอ้
เออ
บอได้ตัวเลยเตยบอ
บอ เอ อ
เตะตุ๊กตาหมูน่ะ
เออ เออ
เออเป็นยังล่ะเออ
เออขอโทษขอโทษกันขอโทษกัน
เอาแบบนะ
ขอโทษ หอมกันก่อนหอมกันก่อนขอโทษกันหอมกัน กอดกัน แต่ละเนี่ย
อันนั้นญาติหมอ
เออบ่แล้วตัวบ่ได้นอนดอกมื้อนี้
ให้กัน
ตัวสิหนี้ไปไสรอด
ไปกัน
คันเฮานั่งอยู่นี่
ไอ้ต้าบีบให้น้องซื้อบ่ต้องเห็นแบบ
หรือตัว บีบใส่อีก
นี่
เอา
มานั่งมา
แค่เรียนซื้อ
กดคือแม่นะ
เออมา
โอ้จะกูสิ
บ่เห็นบ่เห็นคือแม่
เออเออ
มาบีบมา
บ่เห็นคือแม่คือยังเห็นเล่นซื้อ
จ้า อ่าเนี่ยนอนลง
ไม่อยากนวด
เฮ้ยจบแล้วเร็ว
โอ้ ยังไม่อยู่
หันมาหันหลังมา
โอ้ อย่าเห็นแม่
คือในเพลงหนีหน่อยเพลงหนี
เออหน่อยเพลงก่อน หันหลังมาดีๆ มันปวดคอเออ
เฮ็ดดีๆบีบแบบเล่นๆนะซื้อว่าเห็นแบบอายเห็นได้หนูเจ็บ
เอา ไอ้เกีย
วิว
บีบมันตัวตัวต้องนวด
บอกไง
วิวเล่น
ดีๆแต่สิบ่เฮ็ดให้มันเจ็บปานนั้นดอกหันหลังหันมาดีๆเร็วๆหันหลังมาตรง
เฮ็ด เฮ็ดมองนี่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 
เอ อ
บ้างเอามือบ่ายก่อน
เดี๋ยวสู่สั่ง
โอ
นี่นี่มองนี่มันเจ็บมันเจ็บนี่
หมอนวดลายหมอหูอยู่ ขออนุญาตเด้อ
สร้างมอนมาแล้ว
หลาคำแพงแก้มแดงมาเลยสี
โอ้
โอ้มันก็ฝ่ายก็ไม่ได้เกี่ยงเลย
ย
ลูกเป็นเล็กหน่อยอยู่เนาะ
โอ้
ๆก็ได้นวดเลย
เออหนวดไอจะเบาๆแค่นี้เอา
เมียแบบ
เออเออ
โอ
นี้แหละเฮ็ด
เออเออเอาเออ
้เขาจะมาตรงหนวดใช่บุญอยู่ในป่าบุญไป
เฮ็ดเฮ็ดมองนี่ นี่ละมองนี่ละไอ้ตาอู้แบบดี
เออ
ดีนุครับ แบบนี้ละไอ้ตา เดี๋ยวไปไหม
โอ้ยอย่างเลยพี่
แม่ท่านไปเลย
เป็นเพลงได้แหละ
นี่ตามองนี่ละให้เลยนุ
ข่อยปวดหัวพี่น้อง
ไอ้ตามองนี่ละ
มันหลอดใจเฮานี่มันเฮานวดให้เพิ่นมันหักเฮาโลด
เออ
ค่ะ
เออแพงแพงอ้ายโลดคือเฮานวดให้เพิ่นหล่อใจเฮานะ
แม่ เฮ็ดจะโดน
แต่ว่าก็สินวดให้แน่นอยู่ แน่นอยากนวดได้ยินข่าวว่าอยากนวดแห้ง
เล่นว่าอย่ามาอยู่กับฉัน
อาสยาอยากนวดแห้ง
เอาเนี่ย ไอ้ตามองนี่ อ๋อ
เออโอ้เอานวด
นอนพี่ละจ้าเดี๋ยวสิลงไปนอนกับพี่
อุ้ยเพลงเขาถอดตกหน้าต่าง
โอ้ยหัว
อุ้ยอีหลีเบิ่งนั่นอุ้ยขอโทษค่ะตกหน้าต่าง ตกหน้าต่างอีหลีเด้ ไม่ได้บอกเล่นเด้
เขียนล่ะ
มันตกหน้าต่างอีหลีเด้อยังลงไปเอาแหกข้างล่างเด้
นั่นล่ะ
อืม
มันขายอยู่สังกะสีที่แบวไหนบ่เดี๋ยว
บ่ได้นอนดอกข่อยมื้อนี้
มันขายอยู่สังกะสีแหม่
นวด
มันขายอยู่สังกะสีเดือดแบบมาหายเด้อ
คือ
อยู่ข้างล่างคุณนะ
คือเขียนเป็นตะเพียงให้นั่งก็ท้ออยู่กลมหนากูสู้อยู่เป็นเขียน
เลยเอามาหายแล้วเลยเอามาแล้วจะแม่โอ้
เศร้าเครียดละ
โอ้ย อันนี้ คือเศร้าไว้แต่ว่า
โลเศร้าไว้ลูก โอ้ ลงยาดิบักลาคำแพง
ภาพกัน
หักกัน หัก กัน หักกันหักกันหักกัน
เจ็บ เจ็บแห้ง
เออสร้างมันบ่เจ็บดอก
หักกันนะบักลาหักกัน ให้นอนได้บ่ต้องนอนหรอก
อ้าว เบิดหอดอยู่เบิดขึ้นพุ่นบ่
ไปหาตีหาก่อน
โอ้ยอย่าเวลาไหนไปนอน
เนี่ย
เออ
นาฬิกาก่อน
จนหอดตีห้าว่าจะดูนาฬิกา
ตีสี่สิบแปด
แม่ไม่หมด ถิ่มเบิด
มันได้ลูกได้น้องมึง
เมื่อย
โอ้ยมันมาแซ่บมัน
คักเนาะ
โอ้ยโอ้ยยาอยู่ไสมันสิแสบเนาะมันสิเป็นไข้เฮ็ดหยังจัง
หนู
เมื่อยข่อยเมื่อย
คือสิว่าหวาน
หนูเศร้า
พี่น้อง
ผสมขมเป็นยาติเนาะ
แล้ว
เศร้า
หนูเศร้าแล้ว
เมื่อยเอ้ยมีข่อยเมื่อยข่อยท้อคัก
พี่น้องแบบนี้
มาแรงมาแรงแบ่งกันผู้ละคน แบ่งกันผู้ละคนเด้อมาแรง
เออบ่เอาคั้นแล้วมันเอาเดี๋ยวนี้ล่ะกินรอเอายัดยาใส่มันเลย
เออ ยัดจังได๋ก็ต้องยัด
ต้องยัด
วรัญญาได้หยังมาสู่อ้ายกินน้อมื้อนี้
ฮะ
ได้หยังมาสู่อ้ายตากินน้อ
ได้ลูกชิ้นกับอัน หมักม่วงเด้แต่ว่าแต่ว่าหนังสือเขาเซเว่นอยู่
บ่
ถามมันแม่นว่าสิไปเข้าห้องน้ำนำ
แพงอ้ายอยู่บ่
แพงคัก
บ่แพงคือแพง
แพงแฮงแพงที่สุดเพราะอ้ายเป็นคนดีหนูชอบ
บ่ บ่
อืมบ่มีไผดี
เซาไข้แล้วบ่
เศร้านิดนึงเศร้าแล้วเศร้าหลายอยู่แต่ว่า
กินยาอีกอยู่บ่มื้อแลง
นาย
เหลืออีกนิดนึงเศร้าขาด
อันนั้นจะไปเหยียบอันนั้นเลย
ฮะ
ฮะ
ปุ่น
บ่กินบ่กินยาแล้ว
เป็นหยังคือบ่กิน
เศร้าแล้ว
บอกยากทั้งสองทั้งสองคนเพิ่น
คือกันคักเนาะมากินยายากคัก
เนาะข่อยเมื่อยเมื่อยบอกให้กินยาเป็นนี่
ก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้กินข้าวเสร็จแล้วข่อยสิบังคับให้มันกินยาต่อหน้าข่อย
แม่หนูฝากด้วยเด้อแม่
กิน
เออ
แป๊บนึงหนูของ
กับอันนึงกับอันนึงอันนึงอันข้างในนั่น
มันกินยาต่อหน้าข่อยเลย
บอกว่า
เออ
ยามไอน่ะให้ฉีดเด้อ
เออ
ยาฉีดคอเขาก็เอามาให้ บอกให้ฉีดมันทำท่าเอาใส่
อืม
ปานเขาเป็นเด็กน้อย
อืม
คันฉีดมันก็จังแม่นบ่ล่ะ
เออ
จนได้ฉีดให้
ต้องบังคับ
ข้อยก็เมื่อย
เฮ็ดต่อหน้า
หนูบ่อยากกิน
อันนี้ให้กินยามื้อคืนก็ฮากแตกถิ่มเบิด
มันได้ลูกได้น้องมึง
เมื่อย
โอ้ยมันบ่แซ่บมัน
คักเนาะ
โอ้ยโอ้ยยาอยู่ไสมันสิแสบเนาะมันสิเป็นไข้เฮ็ดหยังจัง
หนู
เมื่อยข่อยเมื่อย
คือสิว่าหวาน
หนูเศร้า
พี่น้อง
ผสมขมเป็นยาติเนาะ
แล้ว
เศร้า
หนูเศร้าแล้ว
เมื่อยเอ้ยมีข่อยเมื่อยข่อยท้อคัก
พี่น้องแบบนี้
มาแรงมาแรงแบ่งกันผู้ละคน แบ่งกันผู้ละคนเด้อมาแรง
เออบ่เอาคั้นแล้วมันเอาเดี๋ยวนี้ล่ะกินรอเอายัดยาใส่มันเลย
เออ ยัดจังได๋ก็ต้องยัด
อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ แล้วพวก น้องๆก็คือนอนดึกกันด้วยนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ หายป่วยกันไวๆนะคะสองสาวน่ารักมากเลยนะคะ เต้าพี่เต้าน้องนะ ส่วนเต้าพี่ชายนะคะพี่ต้าก็น่ารักมากๆเลยนะคะ คอยดูแลน้องๆเรื่องกินยากินอาหารนะคะ กับแม่มี่นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ